นะครับ
ตัวไหนก็
เอ้ยตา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 ยปลากูตาย
ตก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 
โอ้ยย่ามันตายหมดเลยเด้อ
action ใหม่ เอา
ว่ามันจะเอาซ้ำให้กัน
เออ
เอา
รีวิวตะเพียนหางแดงที่เอามาปล่อยตลอดพูนคลิปก่อนๆโตขนาดได้แล้วตอนเอามาเข้าขนาดไหนนะบอก
2 เส้น
2 เส้น
2 เส้นนะครับ
นะ โอเค
นี่ตะเพียนหางแดงครับสวยงามมากเลย
งามดีเลย
นี่ครับที่ผมหาได้ หามาไกลครับอาจจะมีเจ้าเดียวใน ขอนแก่นก็ว่าได้
ขอนแก่น นะ
นะครับนี่ตะเพียนหางแดงของกุ้มมอไม้แห้งครับ นี่ผลปรากฏครับ
นี่
เช็คแล้วครับเนี่ยเอาขึ้นมาเช็ค ว่า เขาสิใหญ่ซ้ำใด
ใส่เมืองเอาใส่มืออีกเลย
จากซื้อมา2 เส้นครับสวยงามหลาย
นี่งามมาก
นี่
งาม นั่นพองาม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 
เอาสำหรับคลิปนี้ครับนี่
นี่สั้นๆ
ฝากไว้เลย ผู้ใดสนใจปีหน้าฟ้าไหม มาเช็คกันเลยโอ้ยตายเลยปลา โอ้ยตายปลากูตาย
ปลาบ่ให้คนรวมมือ
ปลาหางมันก็มือคน
มันสิแพ้บ่นอ
แค่
ไหนเมืองไหม
นี่ครับ
มันสิแพ้บ่พ่อ
ปีหน้าจองสายพันธุ์ได้ครับนี่
แซ่บบ่
ปลาสวยงามมากครับ ทั้งแซ่บทั้งสวย ไปแล้วครับบัดปล่อยแล้ว
แข็งแรง
แข็งแรงดีมากเลย
หนุนทางพุ่นกับยายนี่ยายมากูอีกแล้ว
จบ
เดี๋ยวเราจะมาถามเมืองกัน ว่ายายได้หลายบ่เพิ่นสิเอา
นี่ยัง
ว่านะกุ้งก็หลายนะนี่มึง
มึงอะไร
นี่